สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับกิจกรรมและร้านค้าเพิร์ลนะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกห้า นะคะ เนื่องจากว่าวันนี้ไม่มีแพทอัปเดตใดๆนะคะ แต่ว่ามีกิจกรรมแล้วก็ร้านค้าเพิร์ลอยู่ก็เลยแม่บ้านก็เลยนำมามัดรวมกันเนาะ แต่ว่าวันนี้ก็ต้องขอบอกอีกครั้งหนึ่งว่าแม่บ้าน เอ่อ เป็นหวัดอยู่นะคะ เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกิจกรรมแล้วก็ร้านค้าเพิร์ลของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย ฟิวกิจกรรม Steam Free Play Week นะคะ สนุกมากับ Black Desert Free ก็ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายนถึง ยี่สิบ กันยายนนะคะ จะสามารถเล่น Black Desert Free ได้นะคะ แต่ว่าจะต้องไปเล่นที่ใน Steam นะคะ อันนี้เฉพาะ Steam เนาะ ก็หลังจากสิ้นสุดระยะเวลาเล่นฟรีจะสามารถเล่นอย่างต่อเนื่องได้หลังจากทำการซื้อ Game Pass นะคะ ก็สามารถไปตรวจสอบได้ที่ Steam Store ได้เลยนะคะกิจกรรมของสนับสนุน กิโอมูลมาถึงแล้วนะคะ เอ่อ อันนี้ก็รวบรวมเหรียญทองคำ เจทีน่านะคะ แล้วก็ไปแลกของกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอ่อ ลืมแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าดีแล้วกันนะคะ เหมือนเป็นพวกกล่องสุ่มอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ มันก็จะมีเข้ามาในร้านค้าใหม่ด้วยนะ รู้สึกว่าถ้าทำไม่ผิดเหมือนจะมีพวก เอ่อ กล่องอาคากาทูอะไรแบบนี้ให้เราแลกนะคะ สะสมครบสิบอัน ส่วน เอ็น พี ซี เจทีน่าก็จะอยู่ตามคอกม้าในแต่ละเมืองนะคะ โอเค แล้วก็ เอ่อ เตรียม หนึ่งร้อย ไมล์ไว้ด้วยนะคะ เพราะตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายนถึง ยี่สิบสี่ กันยายนเนี่ย จะมีแพ็คสนับสนุน เจทีน่ามาขายให้เราวันละร้อยไมล์ ร้อยไมล์นะคะ ก็จะมาทุกๆวันเลย แล้วก็เราก็รอดูก่อนก็ได้นะคะ ว่าแพ็คไหนเราโอเค เราใช้มาอย่างสายมาอย่างเงี้ยก็คือจะ เอ่อ ชอบแน่นอนของวันที่ สิบหก นะคะ เพราะมีน้ำยาวิ่งฉลุยแล้วก็พลังม้าฝีเท้าจัดเนาะ แต่ถ้าใครไม่ใช่สายม้าก็อาจจะข้ามไปนะคะ ก็มาดูละกันว่าอันไหนอะที่แบบวันไหนที่เราแบบโอเคเราก็ซื้อนะคะ อันไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้ใช้เราก็ไม่ต้องซื้อเนาะ ไม่ต้องเสียหนึ่งร้อยใหม่นะคะ กิจกรรมท่องโลกผจญภัยไปกับ จี เอ็ม นะคะ ก็มียากับถั่วเกาะอันแรกเนี่ยจะเป็นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยาถึง ยี่สิบหก กันยานะคะ โดยที่ท่องโลกของยาไปกับ จี เอ็ม เอง โดยที่ จี เอ็ม จะมีการร้องขอการประลองยานะคะ อย่างไม่คาดคิดในกลุ่มสนทนาบ้านพักพระจันทร์ทรงกลดในระยะเวลากิจกรรม รางวัลจะถูกส่งมอบให้กับนักผจญภัยที่ตอบรับการประลองยากับ จี เอ็ม นะคะ ตามผลการแข่งขัน อะไรเนี่ย <laughs> ชนะ ถ้าเกิดชนะการประลองยานะคะ จะได้รับ ได้รับกำลังใจจาก จี เอ็ม เนอะนะคะ ซึ่งภายในประกอบไปด้วย วี พี หนึ่งวันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดแพ้ก็จะได้รับบาร์แพ็ก จี เอ็ม นั่นเอง แต่ถ้าชนะก็คือได้ทั้งสองอย่างเลย ประมาณนี้ โอเค คนที่ได้รับกำลังใจจาก จี เอ็ม เนี่ยจะถูกส่งมอบให้วันที่ ยี่สิบหก กันยานะคะ ของอ่ะ แล้วก็ต่อไปกิจกรรมที่สองนะคะ มุ่งสู่โลกแห่งการเดินเรือกับ จี เอ็ม ก็คือไปเดินเรือแหละ จี เอ็ม จะพาทัวร์เรือนะคะ วันที่ สิบเจ็ด กันยายนเวลาบ่ายสามโมง เป็นเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงนะ ท่าเรือเวเรียนะคะ อยู่เซิร์ฟเวอร์เมเดียสอง โดยที่เส้นทางเดินเดินเรือโดยสรุปย่อนะคะ ก็คือหมู่บ้านเวเรีย เกาะเรมา เกาะโจรสลัด หมู่บ้านท่าเรือเอฟิเลีย แล้วก็วนกลับมาหมู่บ้านเวเรียนะคะ ทิปในการทัวร์กับ จี เอ็ม นะ ก็ต้องเข้าร่วมด้วยตัวละครที่มีเลเวลต่ำกว่า สี่สิบเก้า แล้วก็เข้าร่วมด้วยตัวละครที่มีกำลังมากค่ะ มีค่ากำลังน้อยให้นำน้ำยาชูกำลังกับน้ำยาฟื้นฟูกำลังไปด้วย ก็คือการคนเปิดแดงคนปวดอะไรเงี้ยเราก็เอาตัวที่แบบเลเวลต่ำกว่า สี่สิบเก้า ไปจะ work สุดนะคะ กิจกรรมเล่นกับ จี เอ็ม ในเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นกันเถอะ ข้อแรกก็คือกำจัด จี เอ็ม นะคะ สิบห้า กันยายนถึง สิบหก กันยายนตอน ไม่ใช่สิต้องบอกว่าตอนของวันที่ สิบห้า กันยาตอน หกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะคะ แล้วก็ สิบหก กันยายน หกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่ง โดยที่ จี เอ็ม เนี่ยเขาจะมาปรากฏตัวในสนาม เอ่อ รบซีซั่นนะคะ แล้วก็ถ้าใครฆ่า จี เอ็ม ได้ก็จะได้รับไปเลยหินคลอน ห้าสิบ อัน กล่องน้ำยา elixir ระดับสูง หนึ่งกล่องนะคะ ส่วนคนที่เข้าร่วมทุกๆคนเนี่ยก็จะได้รับหินคอน สามสิบ อันเด้อ แล้วก็ได้รับกล่องน้ำยาวิเศษระดับสูง หนึ่งกล่อง ตำราคำสั่งแห่งโชค หนึ่งร้อยยี่สิบนาที หนึ่งอัน แล้วก็คัมภีร์เพื่ออัตราการ drop ด้วยนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ บอกว่าจะมี จี เอ็ม เนี่ยอยู่ฝ่ายทะเลทรายสีแดง แล้วก็ทะเลทรายสีดำฝ่ายละหนึ่งคนนะคะ ในปราสาทปรักหักพังเนาะ จี เอ็ม จะลงไปในสนามรบแดงปรักหักพังนะคะ ก็เป็นสองซีซั่น ก็ต่อไป การปรากฏตัวที่น่าตกใจของสิ่งสะท้อนของร้อยล้าวนะคะ <coughs> ก็คือมีวันที่ สิบเจ็ด กับ สิบแปด นะคะ เวลาเดียวกันเลยก็คือ หกโมงครึ่งนะคะ ตอนเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นหนึ่ง ก็จะมีบอสโผล่ออกมา ใช่ไหม โดยที่จะมีเขาบอกว่าตัวอย่างเช่นแม่ทัพอิมเบก บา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 นะคะ ก็จะมี มันจะปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกันด้วยนะคะ ก็จะมีสถาน สี่สถานที่เนาะ ก็มีเขตทะเล ทะเลสาบฟรองโด เขตศักดิ์สิทธิ์เฮก ชายแดนไฮเดลภาคตะวันออกนะคะ แล้วก็ด่านหน้าผาหินเนาะ ไอเทมที่จะได้รับนะคะ ก็คือของซีซั่นทั้งหมดนั่นแหละ ก็คือหินดำกาลเวลา แร่ทูบัลล่าเครื่องประดับ หินดำฟอง เวทมนต์บริสุทธิ์อะไรประมาณนี้นะคะ ให้กิจกรรมหมดแล้ว เหมือนใส่เข้ามาให้มันน่ารักจุกจิกกันเนาะ เดี๋ยวไปดูร้านค้าเพิร์ลกันนะคะ ไปเลย ฟิว โอเคค่ะ ร้านค้าเพิร์ลของวันนี้เนาะ เอ่อ ก่อนอื่นก็จะเป็นแพ็กเกจต้อนรับงานเลี้ยงนะคะ เพราะว่างานเลี้ยงกำลังจะมาใช่ไหม โอเค ก็ไปดูพร้อมๆกันละกันเนาะว่ามีอะไรที่จะมีให้เราสอยไหม <laughs> อันนี้นะคะ แพ็กเกจชุดพรีเมียมคูณห้านะคะ เหมือนมีตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วปะไม่ชัวร์ ก็จะเป็นกล่องอาวุธชุดพรีเมียมนะคะ ห้ากล่องเนาะ ราคา สองพันหกร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็มีให้ไปสุ่มกล่องชุดแสนลึกลับด้วยนะคะ ก็มหากรรมลดราคาชุดเปิดตัวปี สองห้าหกห้า เอ่อ วอลลุ่มสองนะคะ ราคาเหลือ หกร้อยแปดสิบ บาท ก็จะมีชุดของเบอร์เซอร์เกอร์ นะคะ ชื่อชุดคีการเดส ของวาคิรี ชุดไฮพีเรีย เอ๊ะ ไฮพีเรียนนะคะ แล้วก็ อ่า ชุดของคอแซ ชุดมารีนโอล่านะคะ ชุดฮาซาซิน ก็ชุดของเบอร์ ชุดเทพแห่งขุนเขาแบบใหม่นั่นเอง ก็ของเศษชุดเซราอูนุสนะคะ แล้วก็มีอันนี้วอลลุ่มหนึ่งเนาะ อันนี้มันก็มาตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วนะคะ จำไม่ผิด โอเค ก็ ของมันคล้ายๆเดิมปะเนี่ย อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเหมือนมีไปแล้วนะฮะ แล้วก็มีเรื่องของแพ็คมาเข้ามา แต่แม่บ้านก็จำได้ว่าเหมือนมันมีไปแล้วเนาะ ช่องนิวนี่เหมือนมันเป็นอันเดิมหมดเลยปะ <laughs> ใช่ไหมทุกคน งั้นขอมาดูช่องนี้เลยแล้วกันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ มีคูปองแจกด้วยนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ก็ถ้ายังไม่รีบใช้ก็ดองไว้ก่อนนะคะ หนึ่งร้อยไม่ แต่เออได้คนละหนึ่งครั้งนะคะ ก็ถ้ายังไม่รู้จะซื้ออะไรก็ดองไว้ก่อนนะจ๊ะ ก็อันนี้แพ็คต้อนรับงานเลี้ยง เอ่อ พรีเมียมคูณสามนะคะ รับไปเลยชุดพรีเมียมก็คือชุด เอ่อ อเวกจุกๆนะคะ สาม สามชุดราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท วี ไอ พี สามสิบ วันนะคะ ต้อนรับงานเลี้ยงลดเหลือราคาเหลือ สองร้อยหกสิบสี่ บาทจ้า ก็แพ็กเกจรวมบัฟนะคะ ก็คือมี วี ไอ พี เอ่อ แปดร้อยแปดสิบ วันนะคะ แล้วก็พองคามาซิล หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หนังสือแห่งโอมูล หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน อืม จุกมากค่ะ เพราะว่าลดราคาเหลือ ห้าพันสี่สิบเก้า บาทนะคะ ก็คือ นั่นแหละ จุกจริง <laughs> โห ถ้ากดใบลดอีกจะเหลือเท่าไหร่คะเนี่ย ก็กดใบลดอีกนะคะ กดใบลดก็จะเหลือสี่ ถ้าเกิดมีใบลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะคะ จุกๆไปเลย สาม เดือน ต่อไป สาวรับใช้พ่อบ้านนะคะ สองบวกสอง ในราคา หกร้อยสี่สิบ บาท ก็เลือกได้ว่าจะเอาเมด เอ่อ ได้เมดสี่ตัวนะคะ เลือกได้ว่าจะเอาอันไหน แล้วก็เลือกซ้ำได้ด้วย ส่วนใหญ่พวกนี้ก็คือซื้อได้ตระกูลละครั้งนะคะ โดยประมาณ แล้วก็อันนี้นักเวสกอตปี้นะคะ สองบวกสอง ในราคา หกร้อย บาท ก็ได้รับไปเลยจุกๆ หก เอ่อ เอ้ย ขอโทษ สี่ตัวนะคะ แล้วก็ต่อไปแพ็กเกจน้องเม่นทอง ราคา สามร้อยสามสิบหก บาท ได้รับไปเลยน้องเม่นนะคะ ตัวสีทอง ซึ่ง เม่นสีทองกับเม่นธรรมดาต่างกันแค่สีนะคะ แค่นั้นแหละ ก็คือเม่นทองมันน่ารักกว่า แต่ว่าถ้าใครชอบเม่นธรรมดาก็ไม่เป็นไรนะคะ มัน มันก็คือมันแค่ต่างกันแค่สีเฉยๆอะ อย่างอื่นคือเหมือนกันเลยจ้า ต่อไปสุนัข เอ่อ จิ้งจอกขั้วโลกนะคะ ราคา สามร้อยยี่สิบ บาท น้อง น้อง น้องน่ารักเนาะ ต่อไปนะคะ ใบเปลี่ยนทักษะพาหนะนะคะ สามบวกสาม ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท อันนี้คุ้มมากเลยนะทุกคน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเอง แต่ว่าได้ใบเปลี่ยนทักษะพาหนะไปทั้งหมด หก ใบเนี่ย แล้วก็หินคาถาตอกตาไอเทมนะคะ สองร้อยสี่สิบ บาท รับไปเลย หก อันจุกๆ งานเริ่มต้น เอ้ย ขอโทษ การเริ่มต้นของเทศกาลนะคะ ราคา สามสิบสี่ บาท ได้รับความทรงจำของช่าง ห้า อัน คำแนะนำของบาน ยี่สิบ สเกตความทรงจำ ห้า อัน หินคอน ยี่สิบ อัน แล้วก็คูปองลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งใบจ้า ต่อไป เทศกาลต่อเนื่องกันนะคะ อันนี้ แปดสิบห้า บาท ได้รับไปเลยความทรงจำของช่าง สิบ อันนะคะ สเก็ตแห่งความทรงจำ สาม อันประมาณนี้ อืม นี่เหมือนมันแพ็คแบบจุกจิกจุกจิก แล้วก็อันนี้คืออะไร ว้าว ว้าว มันมาอีกแล้วฮะ มันแอบเอาแพ็คเล็กน้อยมาอีกแล้วค่ะทุกคน ก็คือ ซื้อ เอ่อ สอง เสีย สองร้อย สองร้อย บาทนะคะ รับไปเลย สี่ร้อยสิบ เพิร์ลนะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ แต่ว่าเรามีแค่ แค่กล่อง สองร้อย นะ ก็นั่นแหละ <laughs> มาขนาดนี้ก็ต้องซื้ออีกแล้วสิ โอ้โห ก็คือนั่นแหละ เสีย สองร้อย บาทนะทุกคนจะได้ สี่ร้อยสิบ เพิร์ลเลยนะคะ คุ้มมาก มาขายให้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนเลยนะคะ ก็เป็น หนึ่งแถมหนึ่งกันอีกแล้วจ้า ดีงามสุดๆ โอเค ลดราคาก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเหมือนเดิมเลยเนี่ย ใช่ไหม ไม่แน่ใจ <laughs> เริ่มจำอะไรไม่ได้แล้วฮะ โทษที วันนี้ป่วยๆด้วย เออ ชุดการเดียนนะคะ ชุดเลฟโอเลนนะคะ เหลือ หกร้อย บาท ชุดฮัสซิน ชุดงูขาวนะคะ เหลือ หกร้อย บาท แล้วก็ชุดนาวิกนี่ลดยาวมาก แล้วก็เซตมงเซตม้าอะไรก็ยังลดราคาอยู่นะทุกคน อย่าลืมมาส่องกันได้นะคะ โอเค ความดีงามของวันนี้ก็คือแพ็คนี้แหละ อืม ไม่จัดไม่ได้แล้วมุ้ยก็นะ ก็ต้องจัดเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครเป็นไงมั่งโดนกับอะไรบ้างคะ แต่ว่าแม่บ้านบอกเลยว่าแม่บ้านโดนแน่นอนนะคะ แพ็คเอซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยคือแบบโดนตลอด ถ้ามันไม่เกิน สองพัน เนี่ยแม่บ้านก็ซื้อตลอดนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็โทษทีเนาะวันนี้เออเสียงอาจจะแบบแปลกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นหวัด ติดหวัดตัวเล็กมา โอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเนาะไว้เจอกันใหม่ เจอกันเด้อ